กราบสวัสดีชาวโซเชียลแคมนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูแรมแท้ๆนะ เดี๋ยวผมต้องเอารถไปเคลมเนาะ สิ่งที่ผมโดนนะครับ ของ Lambretta รถนี้คือนี่เห็นไหม ไม่รู้เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะครับ สีมันลอกว่ะ นี่นะฮะ มีตรงนี้อันหนึ่งนะครับ ที่เป็นโครเมียมเนาะแล้วก็ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ โอ้ยสีลอกนะฮะ ดูครับ ที่เป็นโครเมียมนี่คือลอกหมดเลยนะฮะนี่เห็นไหม ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะครับนี่ เป็นหมดเลยนะครับ เหมือน สีมันลอกนะครับ ผมเลยต้องทำการเคลมเนาะเคลมได้นะครับรถนี่ ส่งยังไม่ถึงปีเนาะ สามารถเข้าเคลมได้นะครับ แรมรถนี้นี่ค่อนข้างที่จะ มีปัญหาเรื่องสีพอสมควรเนาะผมไม่รู้ว่าคนอื่นโดนหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าท่านโดนท่านก็จะได้แรมแท้นะครับ โอเคเนาะ นี่คือแรมแท้ๆนะครับสีลอกเลยนะ ผมโดนสี่จุดเลยนะครับแล้วก็โช้คเนาะสำหรับเพื่อนที่ เอาไปเซ็ตน้ำมันนะครับ ก็จะเคลมไม่ได้นะผมถามช่างละ มันเกินว่าผมไปเซ็ตน้ำมันแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงที่เป็นโครเมียมดูดีๆนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเอาไปเคลมนะครับ ก็เบรก การเบรกสองเนาะแล้วก็ ตัวเนี้ยหนึ่งนะครับ ตัวเนี้ยผมเคลมไม่ได้ละเพราะว่าผมไปเปลี่ยนสปริงเป็น วาย เอส เอส นะครับ ก็เลยต้องเดี๋ยวเข้าไปทำสีเอาเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปที่ศูนย์กันไป ถึงศูนย์แล้ว มาติดต่อเคมครับ เคมเคมที่เคมไว้อะฮะ อ่าน่าจะ น่าจะเป็นก้านเบรกนะครับก้านเบรกที่เป็นโครเมียมสีถลอกครับ ครับ
Okay.
โอเคครับตอนนี้ก็ รอทำเอกสารเนาะเพื่อที่จะ เคลมชุดโครเมียมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูช่างเขาดำเนินการแก้ไขนะครับ ไป อ๋อเสร็จแล้ว นี่นะครับ กลับ โอเค ตอนนี้เราก็อืดไปดีครับ วันนี้นะครับนอกจากเคม นี่นะเราได้อันใหม่มาเลยนะครับ ก็บริการดีนะครับแต่หวังว่าอันใหม่นี่คงไม่ลอกนะ คงต้องใช้แบบเปื่อยๆไปก่อนนะครับนี่ เดี๋ยวก็รอดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะ เออ ช่วย โอเคครับ หลังจากที่ไปเคลมมานะครับ ดูสภาพสินค้านะครับที่เคลม เนียนกิ๊บนะครับเห็นไหมเห็นปะ เห็นไหมครับ นี่คือเคลมแล้วนะครับ ผมใช้ มาประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วเนาะ เป็นไงครับ ก็คือได้ของใหม่มานั่นแหละครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ นี่ อันนี้มันเป็นคราบน้ำเนาะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่านะครับ มันจะเป็นคราบนะฮะ ทั้งสี่ด้านนะครับที่ไปเคลมมานะครับ ตัวนี้นะฮะ อ่า ตัวนี้ ยังไม่มีปัญหานะครับสียังไม่นี่เนาะ ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ เซ็ตโช้คนะครับ อย่าทำเหมือนผมนะครับ กรุณาไปเซ็ตโช้ค ที่อื่นนะครับผมว่า เนาะ จะได้ไม่เสียดายเงินนะครับนี่ผมไปทำสปริงโช้คของ วาย เอส เอส มาแล้วนะครับคือถ้าเคลมไปนะครับ คือ สปริงโช้คอ่ะ มันก็จะไปพร้อมของเคลมเลยนะครับซึ่ง ผม เอาไว้ทำสีดีกว่านะครับก็ใช้ไปก่อนเนาะตอนนี้เห็นไหมฮะ ดูสิครับสภาพ โอ้โห นี่ลดราคาผ่อนเบ็ดเสร็จเกือบแสนนะครับดูทำสีดิฮะ ช่วยกันแชร์ไปนะครับให้เจ้าของที่ผู้ผลิตนะครับ พัฒนาหน่อยนะครับพัฒนาหน่อยนะครับ หรือไม่เช่นนั้นนะครับก็ ให้ อันนี้ก็ได้ครับเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้นะครับ ไม่ต้องเคลมเคลมเป็นสีโครเมียมนะครับผมว่า ดูดีครับเห็นไหม นิ้วชี้ผม มันพองอีกแล้วนะครับ แต่โช้คนี้ผม เคลมไม่ได้นะครับ เพราะว่าข้างในสปริงเป็นของ วาย เอส เอส ละ อันนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสค่อยไปทำสีเอานะครับ ทำใจนะครับ อันนี้ อันนี้ผมทำใจละ เนาะ ค่อยว่ากันนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ผมได้ทำการเคลมอีกแล้วนะครับ <laughs> นั่นก็คือ ไอ้ตัวนี้ครับ มันพองอีกแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ เคลมอีกแล้วอ่ะ สรุปผมซื้อรถ สรุปว่าผมซื้อรถคันนี้มานี่เพื่อเคลมใช่ไหมครับเนี่ย มันเคลมทุกจุดเลยนะครับตอนนี้ โอ้ยไม่ไหวนะครับ ตอนนี้ไม่ไหวที่จะเคลมแล้วนะฮะ เข้าไปสู่นี่รู้จักกับ ช่างรู้จักกับ พนักงานตัวแทนจำหน่ายนี่จน ไม่ต้องอะไรแล้วนะครับ อันนี้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ผม ล้มเองนะครับอันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวค่อยทำสีเอา หรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนใหม่นะครับ รอตังก่อนนะฮะ ยังไม่เปลี่ยนตอนนี้นะครับ ดูจากสภาพแล้วไม่น่าเปลี่ยนอะไรนะครับ เสี่ยงเหลือเกินนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ท่านใดที่ตัดสินใจกำลังจะออกก็ ใจรักจริงๆก็ออกครับ ถ้าถามผมไม่เอาแล้วครับ <laughs> คลิปนี้อีกนานนะครับ นี่นะครับ แรมแท้ๆของท่าน ต้องใช้ไม่ถึงปีแล้วเป็นสนิมนะครับ ไม่ใช่สนิมแค่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ตรงโน้นก็สนิม เห็นไหมครับ ถ้าก้มลงไปสนิมทั้งนั้นนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าผมก็จะไปเคลมไอ้ตัวนี้นะฮะ อีกทีหนึ่งไม่รู้ว่าด้านนี้จะเป็นหรือเปล่านะครับ ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับ ไปถึงผู้ผลิตนะครับ บอกว่าถ้าจะเคลม เอ้ย โทษทีหยาบคาย คือถ้าจะเคลมนะครับ มึง เปลี่ยนเป็นสีดำให้ผมก็ได้นะครับ เออ ผมว่าสีดำไม่น่าลอกเนาะ เออ เปลี่ยนไปเลยครับ เป็นสีดำก็ได้ครับ ผู้บริโภค happy แน่นอนนะฮะ ไม่ต้องทำมาแล้วครับ โครเมียมสภาพแบบนี้ไม่ไหวนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ ก็เอาไว้แค่นี้ สำหรับคนที่กำลังจะออกก็เอาคลิปนี้ตัดสินใจเอานะครับ ว่า ท่านจะซื้อไหมนะครับ ถ้าผมย้อนเวลาไปได้ก็ไม่น่าถามนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ เฮ้ย